สวัสดีครับ นี่คือการคบนกอันดับแรกนะครับ ต้องมีลำโพงหนึ่งอัน แล้วก็เฟดเดอร์ พร้อมเพลงกบอยู่ในแล้วบันทึกไว้แล้วนะครับ การกบนกนะครับ นกครูถ้ามีนกครูให้ไว้ด้านบนนะครับ นี่คือเป็นนกที่นำมากบนะครับ เป็นนก เรเวียดนามเกมข้าวนะครับ การปิดไว้ให้ยายมันนิดนึงนะครับ นี่ครับ การกบนกกบในช่วงเวลาช่วงหัวเช้าๆนะครับ นกมันก็เหมือนคนแหละ เวลาหัวเช้าจะจำอะไรที่ดีมาก ช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นนะครับ เน้นเปิดเพลงเดิมๆนะครับ ถ้าเปลี่ยนเพลงมันจะจำไม่ค่อยได้เหมือนคนเหมือนกันนะครับ คนมันก็จำไม่ค่อยได้ ถ้าเปลี่ยนเพลงเรื่อยๆแต่ถ้าเปิดเพลงเดิมๆมันจะจำได้ การกบนกนะครับเน้นนกแก้มขาวตัวอ่อนๆนะครับ นกสองเดือนสามเดือนนกแต่ยังไม่เป็นเพลงนะครับ มันจะติดเพลงดีมาก เลือกไอดีเป็นเกมข้าวเวียดนามไอคิวจะดีมากครับ ก็เพลงไหนก็ติดเพลงนั่น ได้ยินตัวไหนไม่ได้ติดเพลงนั่นทันที การกบนกนะครับ ห้ามเอานกที่แก่ๆมาไว้ใกล้ๆนะครับมันจะติดเพลงตัวแก่นั่น ถ้ามีนกเบิ้ลก็เอามาไว้ มาไว้ไว้ได้นะครับ นกจะติดเพลงตัวนั้นแน่ แต่ถ้าไม่มีใครไม่มีนกลูก ให้เปิด YouTube นะครับ เน้นเพลงเดิมๆวัน หัวเช้าจะโมงร่องจะโมงวันเย็นก็ห้าโมง ถึงเจ็ดโมงเปิดทิ้งทิ้งไว้ สำคัญมากครับการทำเพลงนก การทำเพลงนกนะครับ นกต้องเอามาออกบินมั่งอาบน้ำมั่งนะครับนกจะได้ไม่เออนกจะได้สู้นก ถ้า วายอย่างเดียวคลุมผ้าทิ้งไว้นกจะไม่สู้ ร้องแต่ตัวเดียวบึนตัวเดียวก็ทำได้ไม่ได้ครับแข่งไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเอาออกมาปล่อยบินมั่งอาบน้ำมั่ง ยิวมั่ง มันก็จะร้องนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับเกมข้าวเวียดนามจะแข่งได้เร็วมาก นี่ครับ ก็ไว้ช่วงเดือนว่าว่าบึนให้ฟังได้ตัวเลยครับ เน้นลูกแก้มข้าวเวียดนามเบิ้ลทุกตัวจัดจัดทุกตัวครับแข่งได้เร็ว เจ็ดแปดเดือนก็แข่งได้ ใครที่สนใจลูนกเกมข้าวเวียดนามทักมาได้นะครับ เฟซนก เบิ้ลเมืองอ้อยใหญ่ ก้นครับ